สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life Podcast คุณอยู่กับเกศพิชยพัฒน์ที่ปรึกษาทางการเงิน เอฟ พี ที ค่ะ วันนี้นะก็เอาหัวข้อแบบที่ฟังสบายๆมาฝากนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าหลายๆคนน่าจะไปเจอติดมากๆนะคะสำหรับการเปิดเทอมวันแรกนะคะ ก็หลายๆครอบครัวก็คึกคักเนาะลูกๆน้องๆหนูๆก็ได้ไปโรงเรียนไปเจอเพื่อนนะคะ หลังจากที่ไม่เจอกันมานาน ก็เห็นใน Facebook เพื่อนๆนะคะ ก็แบบดูสดชื่นกันดีนะคะ เด็กๆใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนบรรยากาศก็ใกล้กลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็หัวข้อที่มาฝากในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการ สร้าง connection นะคะกับกับคนนะคะซึ่งเกดชอบหนังสือเล่มนี้มากหนังสือชื่อว่าสร้าง connection แข็งแกร่งด้วยจุดแข็งของมนุษย์ introvert นะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็ตัวเกดเองก็มีความเป็น introvert ค่อนข้างจะสูงมากๆนะคะ แต่ว่างานที่ทำทุกวันนี้เรียกว่า extrovert สุดๆเลยนะคะ ก็จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็ได้เรียนรู้หาวิธีการนะคะ ที่ทำให้เราสามารถที่จะใช้ตัวเองออกไปทำงานได้มาพอสมควร พอเจอหนังสือเล่มนี้ก็เลยมาเปิดอ่านว่า ถ้าตามหลักการคำแนะนำนะคะของผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาเขาคิดว่ายังไงนะ ซึ่งก็ก็ก็ตรงกับที่ตัวเองใช้ใช้มาแบบไม่รู้ตัวที่ใช้ปรับใช้นะคะ วันนี้นะคะที่จะมาฝากเนี่ยในส่วนหนึ่งของหนังสือนี้เนี่ยเป็นสิบหัวข้อที่เหมาะสำหรับใช้เปิดเผยตัวเองนะคะคำว่าใช้เปิดเผยตัวเองก็คือหมายถึงว่าเวลาเราเจอคน ที่เราอยากจะทำความรู้จักด้วยนะคะ อยากชวนคุยอ่าอยากชวนคุยหลักการของการชวนคุยกับคนแปลกหน้าค่ะ ยิ่งถ้าเป็นคน introvert นี่มันจะยากมากๆเลยนะคะ บรรยากาศมันจะตึงแบบ ถึงขั้นรุนแรงตัวเราจะเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเนาะบางทีหน้าตาสีหน้าท่าทางเราทุกอย่างมันไปหมดเลยนะคะ มันยากมากๆเลยที่ที่จะ เอ่อทำการทำความรู้จักกับใครใหม่ๆนะคะ แต่ในในการทำงานมันก็จำเป็นนะที่ต้องที่ต้องจะมี connection เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ก็จะมันก็ต้องมีเหมือนกับ บทพูดหรือ list แนวทางการคุยเอาไว้นะคะ เพื่อให้เราไปแบบไม่เคอะเขินแล้วก็ได้ผล หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยคุณ mantalist daigo นะคะ เป็นนักอ่านใจนี้ก็มียอดขายมากกว่า สี่ล้านเล่มนะคะ แปลโดยคุณหนึ่งฤทัยปราดเปรียวค่ะ นักจิตวิทยาสังคมนะคะ ชื่อคุณแกรี่วูดนะได้นำเสนอ สิบ หัวข้อที่เหมาะสำหรับการใช้เปิดเผยตัวเองนะคะ การที่เราจะชวนคุยกับคนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกันเนี่ยนะคะ การวิธีการที่ง่ายสุดในการที่ทำให้คุ้นเคยกันได้รวดเร็วก็คือการเปิดเผยตัวเองเหมือนกับเป็นการแนะนำตัวอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคุยกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ลองนึกถึงว่าแบบเวลาที่ ตอนเรียนหนังสือตอนเด็กๆอะค่ะที่แบบว่าแนะนำตัวหน้าชั้นคุณครูก็ใช้หัวข้อมาเนาะว่าเวลาเราเข้าคลาสเรียนใหม่ๆเราให้หัวข้อมาว่าเราชื่ออะไรมีพี่น้องกี่คนนะคะหรือบ้านอยู่ที่ไหนชอบทำงานอดิเรกอะไรอะไรประมาณเนี้ยบทแนะนำตัวพวกนี้มันทำให้คนที่เขาได้เจอเราครั้งแรกรู้สึกคุ้นเคยกับเราได้มากขึ้นแล้วการที่เราอยากรู้เรื่องของใครเนี่ยนะคะหรือว่าอยากให้เขารู้สึกแบบสนิทสนมกับเราเราก็ต้องเล่าเรื่องของตัวเองก่อนโดยหลักการอยู่แล้วนะคะต้องระมัดระวังว่าไม่พูดเรื่องของตัวเองมากเกินไปนักด้วยนะคะก็จะมีสิบหัวข้อค่ะที่ใช้สำหรับในการพูดเปิดเผยตัวเองค่ะหัวข้อแรกนะคะก็คือ เอ่อคุยชวนคุยเรื่องความกังวลเรื่องเงินทองหรือสุขภาพนะคะเวลาเราเปิดประเด็นเรื่องเงินทองหรือสุขภาพเนี่ย มันง่ายมากเลยที่อีกฝ่ายจะมีความกังวลแบบเดียวกันนะคะเวลาพูดเรื่องสุขภาพเนอะเช่นแบบตอนนี้นี่เอ่อเราก็กังวลเรื่องการทานอาหารว่าช่วงนี้เผลอกินของหวานไปเยอะมากเลยก็พยายามจะควบคุมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแชร์ถ้าถ้าแชร์เอ่อเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นคนที่ดูจะรักสุขภาพก็แชร์เรื่องนี้นะคะ ความรู้สึกสนิทสนมจะเพิ่มขึ้นทันตาเห็นนะคะประเด็นคือ ต้องทำให้อีกฝ่ายรู้ว่า เขาให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคนนี้เขาเปิดเผยตัวเองดีจังเลยนะเขาเลยเล่าเรื่องส่วนตัวให้เราฟังเราก็ใช้กฎของการตอบแทน ซึ่งก็คือจะเปิดเผยตัวเองเช่นกันนะคะก็จะทำให้ความรู้สึกเนี้ยพัฒนามาเป็นรูปแบบของความไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นได้นะคะเอ่อถ้าพูดถึงเรื่องความกังวลเรื่องเงินทองก็จะเป็นว่า ตอนเนี้ย ที่ทำงานที่ทำอยู่ก็สบายสบายใจดีนะแต่ว่า แหมถ้าเงินเดือนเยอะกว่านี้สักหน่อยน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ บางครั้งก็อาจจะพูดว่า อาจจะพูดว่าความสบายใจกับตัวเลข อ่ะอีกฝ่ายก็อาจจะตอบกลับมาว่าความสบายใจกับตัวเลขรายได้เนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกันเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็มีความแบบแชร์กันเห็นอกเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเอ่อเรื่องที่ควรชวนคุยเรื่องแรกคือความกังวลเรื่องเงินทองหรือสุขภาพนะคะหรือจะบอกว่าเออปีนี้ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีเลยพอจะมีที่ไหนแนะนำบ้างไหมปกติไปตรวจสุขภาพประจำปีกันบ้างไหมคะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ทำให้เอ่อเข้าสู่การพูดคุยต่อกันได้มากขึ้นนะคะนี่คือหัวข้อแรก หัวข้อที่สองค่ะเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดหรือยอมรับไม่ได้ เมื่อคนเราคุยกันเนี่ย เอ่อพอรู้สึกแบบเปิดเปิดใจพูดว่าพูดถึงเรื่องที่ตัวเองยอมรับไม่ได้ทัศนคติที่มองไม่ถูกต้องนะคะก็เราก็จะได้ร่วมแบ่งปันสิ่งที่เราให้คุณค่านะคะทำให้ช่วยลดระยะห่างระหว่างกันให้กระชั้นมากขึ้นนะคะแล้วก็ยังทำให้รู้อีกว่าแต่ละฝ่ายอะหงุดหงิดเรื่องแบบไหนไม่ชอบเรื่องแบบไหนจะได้หลีกเลี่ยงนะคะลดแรงกระแทกอันไม่จำเป็นในการคบหาหลังจากนั้นนะคะเช่นเออเนี่ยน่าโมโหจังเลยเวลาเจอคนที่แบบ เวลาขับรถเปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยว เรานะเบรกแทบไม่ทันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าพูดว่าเออเวลาเร่งด่วนตอนเช้าบางคนเนี่ยไม่ยอมขับขยับ หรือว่าพูดว่าเวลาเร่งด่วนตอนเช้าบางคนไม่ยอมขยับจากหน้าประตูรถไฟให้คนอื่นเข้าเลยนะคะยืนขวางแบบนั้นเนี่ยแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการขี้บ่นอะเนาะก็ต้องหลีกเลี่ยงถึงที่จะพูดถึงใครแบบเฉพาะเจาะจงแบบต่อว่าเป็นการนินทาเป็นบุคคลนะคะให้พูดถึงเป็นเหตุการณ์มากกว่าน่าจะดีกว่านะคะก็ลองแหย่ดูว่าเอ่อถ้า เริ่มต้นด้วยเปิดเผยตัวเองด้วยเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดหรือยอมรับไม่ได้แล้วอีกฝ่ายเขาจะแชร์อะไรกลับมาหรือเปล่านะคะข้อที่สาม เรื่องที่ทำให้มีความสุขหรือสนุกอ่าเรื่องที่ enjoy ค่ะชอบเรื่องไหนตอนนี้อินอยู่กับอะไรอะไรนะคะถ้าอะไรทำแล้วมีความสุข ก็สามารถนำมาเปิดเผยด้านบวกของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะทำให้คู่สนทนารู้สึกสนุกตามนะอย่างเช่นแบบช่วงนี้แบบติดวิ่งจ็อกกิ้งตอนเช้ามากเลยมันอากาศดีเอ่ออายุก็เริ่มเยอะขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนตื่นมาวิ่งไม่ได้นะแต่ตอนนี้ตื่นมาวิ่งได้แล้วนะคะเพราะว่า เพราะว่าอายุมากขึ้นตื่นเช้า <laughs> ออกมาวิ่งได้อันนี้เรื่องจริงของตัวเองเลยค่ะนะคะหรือแชร์แชร์เรื่องซีรีส์หนังตอนนี้อะไรฮิตนะคะ Netflix ตอนนี้ คังคุไบใช่ไหมกำลังฮิตเลยใครไม่ดูเนาะเงี้ยนะคะหรือถ้าเราไม่ได้ดูเหมือนเขานะก็ชวนเขาคุยว่าเออตอนนี้ชอบเรื่องไหนอยู่มีอะไรแนะนำบ้างเขาก็อาจจะแบบว่า cheer up ขึ้นมาว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ชวนคุยกันไปก็ทำให้รู้สึกคุ้นเคยกันง่ายยิ่งขึ้นนะคะข้อที่สี่ค่ะเรื่องที่อยากปรับปรุงให้ดีขึ้นก็ในอนาคตอันใกล้และไกลเนี่ยเราอยากทำอะไรนะคะเมื่อเราเปิดเผยให้อีกฝ่ายฟังอีกก็จะเอื้อให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวเองได้เช่นกันนะคะประเด็นคือต้องไม่เน้นที่ตัวปัญหานะแต่ต้องเน้นเนื้อหาว่าอยากปรับปรุงอย่างไรอะไรมากกว่านะคะเช่นเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะถ้าเราแบบพูดญี่ปุ่นได้หรือฟังญี่ปุ่นได้เนี่ยมันน่าจะดีเนาะเพราะเขาพูดอังกฤษน้อยมากเลยก็อาจจะทำให้การเที่ยวสนุกขึ้นนะจะได้แบบแบ็คแพ็คไปไหนมาไหนก็ได้นะคะก็อันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแชร์เรื่องของตัวเองแบบที่ไปท่องเที่ยวมาก็ได้ว่าเออ ฉันก็คิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อที่ห้าค่ะความฝันเป้าหมายและก็มุ่งมั่นปรารถนาอ่าอันนี้ก็ คล้ายๆข้อที่แล้วนะข้อที่แล้วคืออยากปรับปรุงนะคะข้อนี้เป็นเรื่องของแบบความอยากอยากให้เป็นอยากได้นะคะโดยทั่วไปแล้วแบบความฝันเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเชิงบวกอยู่แล้วผู้ฟังก็จะรู้สึกว่าแบบเราเนี่ยเป็นคนที่เออเป็นคนพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะเป็นคนแบบเป็นคนบวกมี energy บวกใครๆก็อยากจะคบหากับเราเนาะอ่าแทนที่จะไปเจาะว่าเรื่องที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้างเหมือนเหมือนอวดตัวเองอะไรเงี้ยนะก็ไปพูดเรื่องในอนาคตเลยนะคะเช่นฉันอยากจะไปเรียนเสริม เรื่องอะไรบ้างนะคะที่จะมาทำเป็นงานพิเศษนะคะเสริมเอาไว้เดี๋ยวเวลาที่แบบทำงานประจำแล้วอนาคตอาจจะเบื่อเบื่อจะได้ออกมาเปิดร้านของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะก็ คนที่มีความฝันมีเป้าหมายมันก็จะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยนะค่ะ ข้อที่หกค่ะ เอ่อเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศแบบสอดแทรกอารมณ์ขันนะคะก็แบบแนวพวกทะลึ่งตึงตังนิดนึงเรื่องรักหวือหวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ต้องดูคู่สนทนานิดนึงนะคะว่าเขา มาแนวนี้ได้หรือเปล่านะ แต่อันนี้มันอยู่ในหัวข้อข้อหนึ่งนะคะที่ทำให้คนรู้สึกสนิทสนมกันมากขึ้นค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อเสียหรือจุดอ่อนของตัวเราเองค่ะ ถ้าบอกอีกฝ่ายตามตรงว่าแบบเรามีข้อเสียหรือจุดอ่อนอะไรแบบหรือกลุ้มใจเรื่องไหนมานานอยากปรับปรุงเรื่องอะไรเนี่ย หรือรวมถึงเรื่องที่ไม่ถนัดนะคะ แล้วก็อยากให้อีกฝ่ายช่วย ก็อย่างเช่น เอ่อ พูดว่าเนี่ย เราเป็นคนตื่นเช้าไม่ค่อยไหว ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกงานที่เข้างานสายสักหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็ ก็เลิกงานค่ำหน่อยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ทำให้ฝ่ายรู้สึกว่าเออคนนี้เขาเป็นคนที่ ที่รู้ตัวเองเนาะ เป็นคน เรียกว่ากล้ายอมรับจุดด้อยของตัวเองนะคะ แล้วก็หาทาง พัฒนาปรับปรุงหรืออยู่กับมันให้ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะการพูดเรื่องจุดอ่อนของตัวเองเนี่ยมัน มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายเขาก็จะบางทีเขาไม่ได้มองเห็นอะไรแบบนี้ อย่าขุดหลุมให้ตัวเองดูแย่นะคะ บางที ไม่ดีเลยนะคะ การมันจะออกไปแบบคิดว่าจะถ่อมตัว แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้เคยมองเราในแง่มุมนี้มาก่อน แต่เราไปบอกแบบพูดแบบนี้เขาก็เลยมามองมุมนี้ขึ้นมา เออ คนนี้ก็เป็นงี้หรออะไรเงี้ย ก็ไม่ดีนะ อ่ะ ก็ระวังนิดนึงนะคะ ข้อที่แปดค่ะ เรื่องที่ทำให้โกรธ เรื่องนี้ก็จะมีดีกรีเข้มข้นมากกว่าเรื่องที่ทำให้หงุดหงิดหรือรับไม่ได้นะคะ ก็เป็นประเภทที่แบบยอมไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ก็อย่างเช่น เอ่อ เนี่ยรับไม่ได้เลยเวลาเห็นคนที่ชอบแบบดูถูกคนอื่น หรือทำตัวกลางใส่พนักงานที่ใช้ที่แบบเขามาให้บริการอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ชอบเลย คนเขาจำเป็นต้องบริการเรา แต่ว่าทำไมเราถึงพูดไม่ดีใส่เขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องแบบเนี้ยมัน มันก็เป็นเรื่องของการแชร์ทัศนคติอย่างหนึ่งนะคะ อีกฝ่ายอาจจะมีส่วนรู้สึกร่วมอยากจะชวนจะเข้ามาคุยกับเราด้วยว่า อืม ใช่ แบบนี้ไม่เห็นด้วยเลยนะ นี่คือข้อแปด เรื่องทำให้โกรธ ข้อที่เก้าค่ะ งานอดิเรกหรือสิ่งที่ตัวเองสนใจ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่กว้างขวางมากเลยนะ เอ่อ ให้คุยเรื่องที่สนใจหรืองานอดิเรกที่ทำมานานนะคะ แต่ว่า มีเคล็ดลับในการเล่าอยู่นะคะว่า ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดว่างานอดิเรกของเราอ่ะ คือ เช่นการวิ่งออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงใจกับคู่สนทนา แล้วคู่สนทนาเขาพูดว่า อ๋อ งั้นเหรอ แล้วเขาก็เฉยๆไป ก็แสดงว่า เขาไม่ได้สนใจเรื่อง เรื่องเดียวกับเรานะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนคำวิธีพูดใหม่ว่าเนี่ยเจอมานะว่า ออกกำลังกายไม่ใช่แค่ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ แต่มันมีผลดีต่อสมองมากเลยอะ ทำให้เราแบบมีความคิดความอ่านที่แบบ ปราดเปรื่องมากขึ้นนะคะ เหมือนกับเป็นการเพิ่ม เอ่อ เซลล์ การแบ่งเซลล์ในสมองให้ ให้มากยิ่งขึ้นนะ เมื่อมีการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ก็เลยเนี่ย ตอนนี้ช่วงนี้ก็เลยสนใจเรื่องการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้น จากคนที่เขาแบบไม่ได้สนใจออกกำลังกายอะ ถ้าเขาฟังแล้วก็จะแบบว่ามันมีประเด็นอื่นด้วยไง เขาก็อ๋อเหรอเป็นยังไงอย่างเงี้ย ก็จะ ก็จะสนทนาพูดคุยได้ดีขึ้นนะคะ หรือเช่นแบบถ้าร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์นะ ทำให้เราแบบมีสมาธิแน่วแน่ด้วย อ่า อะไรเงี้ย เขาก็จะคุยกับเราต่อว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ถ้ามันดีในด้านอื่นด้วยนะคะ ก็ตัวอย่างเนาะ คือการคุยเรื่องงานอดิเรกหรือสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ ข้อที่สิบค่ะ ประสบการณ์น่าอายหรือสิ่งทำให้รู้สึกผิดนะคะ ก็ การเล่าให้อีกฝ่ายฟังอย่างเปิดใจนะว่าแบบเราเคยทำอะไรล้มเหลวมาบ้าง หรือเรื่องเรื่องไหนที่ทำเรารู้สึกผิดจริงๆเราก็เล่าแล้วเนี่ยก็ต้องพูดนะคะว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนั้น อีกฝ่ายจะมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบก้าวข้ามความล้มเหลวมาได้แล้วสามารถเติบโตขึ้นมาได้นะคะเออคนคนนี้เขาเป็นคนเข้าใจเนอะว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง แล้วเขาก็แบบสามารถที่จะ ที่จะก้าวก้าวผ่านได้ แล้วก็มีนำบทเรียนมาปรับปรุงตัวเองได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่า เป็นการเล่าเพื่อให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณน่ะเป็นคนเข้าอกเข้าใจคนอื่นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ได้ดูแบบ perfect มากนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ต้องระวังเช่นกันค่ะ อย่างที่บอกว่าเรื่องไม่ดีของตัวเราเองเนี่ยในการจะเปิดเผยต่อคนอื่น ต้องมีการเรียบเรียงเป็นอย่างดีนะคะ ก็นอกจากนี้นะคะ ถ้าคู่สนทนานะอ่อนวัยกว่า แล้วถ้าคุณน่ะคุยเรื่องความ ล้มเหลวของคุณที่ผิดพลาดที่ผ่านมาเนี่ย ก็ทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดคุณมากขึ้นนะคะ จากที่ภายนอกเขาจะมองว่าโหคุณเป็น เอ่อเป็นรุ่นพี่แล้วเป็นคนที่เก่งมากจนเขาแบบเกรงไม่กล้าไม่กล้าแบบ สนิทสนมหรือเปิดใจคุยด้วย ก็ทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งซึ่งกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย ก็ผ่านการเรียนรู้แล้วก็เติบโตมาแล้วเช่นกัน ก็สิบข้อนี้นะคะจาก mantalist daigo นะคะนักอ่านใจ Daigo ในหนังสือเรื่องของสร้าง connection แข็งแกร่งด้วย จุดแข็งของมนุษย์ introvert นะคะ เกดคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะใช้ใช้เป็นจุดตั้งต้นในการเปิดเผยตัวเราเองเพื่อให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาเล่าเรื่องของเขาบ้างทำให้เราสนิทสนมเขามากขึ้นนะคะ ก็ไม่ยากเลยในในการสร้างความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยได้เรียนรู้ว่าอีกฝ่ายชอบไม่ชอบอะไร จะได้ทำให้เวลา คบหาและติดต่อกับเขาเนี่ยดำเนินความสัมพันธ์ไปได้ดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าจะมีหัวข้อดีๆอะไรที่อ่านแล้วถูกใจมาฝากอีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ